สวัสดีครับ พบกับผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศใน Guidelines ชีวิตนะครับ วันนี้ขอนำคำว่า สิ่งที่ทรงคุณค่ามากกว่าคำว่าจีวร มาฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับทุกท่านนะครับ ในสมัยพุทธกาลนั้นใช้ผ้านุ่งหรือผ้าห่มเป็นผืนๆ ผืนใครผืนมัน หรือชายและหญิงก็ส่วนมากจะใส่ผืนหนึ่ง ถ้าร่ำรวยหน่อยก็มีผ้าที่พาดบ่ายังมีเครื่องประดับตกแต่งอะไรต่างหากนะครับ บ้านไหนที่ยากจนก็มีผ้าอยู่ผืนเดียวทั้งบ้าน เวลาสามีจะออกไปทำธุระข้างนอกภรรยาก็ต้องอยู่บ้าน ฝ่ายภรรยาจะไปทำธุระข้างนอก สามีก็ต้องอยู่บ้าน ยิ่งพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาด้วยยิ่งแล้ว ต้องแสวงหาผ้าจากศพ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เก็บเอาไปปะเอาไปชุน เอาไปย้อมทำเป็นผ้าจีวรห่มสำหรับพระภิกษุในสมัยโบราณนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จไปถึงทักษิณาคีรีชนบท พร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงทอดพระเนตรท้องนาของชาวมคธ แล้วตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์เธอสามารถออกแบบตัดเย็บจีวรให้มีรูปร่างอย่างนี้ได้หรือไม่ พระอานนท์กราบทูลว่าสามารถกระทำได้พระพุทธเจ้าค่ะ หลังจากนั้นพระอานนท์ได้ออกแบบทำจีวรตามพุทธประสงค์ถวายซึ่งมีลักษณะคล้ายผืนนา โดยมีคันนาขั้นเป็นระยะระยะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสรรเสริญพระอานนท์ว่า อานนท์เธอเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถเข้าใจคำสั่งของเราได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนถูกต้องและชัดเจน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีรับสั่งให้ออกแบบทรงจีวรเป็นเช่นนั้น เพราะมีพระประสงค์สามประการด้วยกันนั่นคือ หนึ่ง ผ้าที่มีราคาแพงๆหากตัดเป็นชิ้นๆจะทำให้ไม่มีราคา สอง เมื่อนำเศษผ้าที่ตัดแล้วมาเย็บติดกัน ก็จะทำให้เกิดรอยเป็นตะเข็บมีตำหนิ ขาดความสวยงาม สาม ยิ่งนำไปย้อมเปลี่ยนสีและทำเครื่องหมายคือทำพินทุตามมุมขอบของจีวร ด้วยปากกาหรือดินสอก็แล้วแต่ยิ่งทำให้ผ้านั้นดูเก่ามากขึ้น ไม่มีราคาไม่เป็นที่น่าปรารถนาน่าสนใจ ยิ่งไม่มีประโยชน์สำหรับใครๆ โจรผู้ร้ายไม่มาปล้นฆ่าไม่มาแย่งชิงอย่างแน่แท้ จีวรที่พระองค์ทรงรับสั่งให้พระอานนท์ออกแบบตามนาและคันนาของชาวมคธนั้น แต่พระอานนท์ก็เป็นผู้ ตัดเย็บ และ ออกแบบตามที่พุทธประสงค์ทุกอย่าง นับเป็นพระอัจฉริยะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอานนท์พุทธอนุชาของพระองค์ โดยแท้จริง สมัยก่อนนั้นผ้าที่มีราคามากที่สุดก็คือผ้าที่มาจากแคว้นกาสี เมื่อตัดเย็บเบลย้อม เป็นสีอื่นแล้วก็ทำให้หมดราคาไปนั่นเอง เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงเห็นคุณค่าของ เรื่องนี้ จึงตัดไฟเสียต้นลมไม่ให้พระภิกษุในบวรพุทธศาสนานั้นมีความยินดีในเอกลาภในผ้าที่ห่มหรือในผ้าที่นุ่ง เป็นต้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึง ให้พระอานนท์ ตัดเย็บ รูปทรงจีวรนั้นเป็นรูปคณาของชาวมคธ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกว่า แคว้นมคธนั้นเป็นที่พระองค์ประกาศศาสนาเป็นอันดับแรกเป็นครั้งแรก โดยมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้สนับสนุนนั่นเองนะครับ พระองค์จึง นำมาเป็นเครื่องเตือนสติและเป็นที่ระลึกของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรว่า จีวรที่ท่านห่มนี้เป็นรูปแบบคณาของชาวมคธ ในแคว้นของพระเจ้าพิมพิสารที่พระองค์ทรงประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก นั่นเองครับคติ ที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง จากคณะของชาวมคธที่นำมาสู่รูปแบบของจีวรของพระภิกษุสงฆ์ในบวรพุทธศาสนา สอง จากผ้าที่มีราคาแพงตัดเย็บทำให้เป็นของที่ไม่มีราคา สาม ทำตำหนิพินทุให้ผ้าแปดเปื้อนเพื่อไม่ให้ พระภิกษุยึดติดในความสวยงาม ของ ผ้าและจีวรที่ตน นุ่งห่ม สี่ เราสามารถเห็นพระอัจฉริยภาพ ของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน การที่ทรงออกแบบจีวร ห้า เราทรงเห็นความสามารถของพระอานนท์เถระเจ้าที่ทรงตัดเย็บจีวรออกมา เหมือนดังคันนา หก จึงเป็นที่ระลึกว่านาของชาวมคธนั้นปรากฏบนจีวรของพระภิกษุสงฆ์ ในบวรพุทธศาสนาตลอดจนมาถึงปัจจุบันนี้ ครับถ้าดีมีสาระมีประโยชน์โปรดกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และไม่พลาดติดตามวิดีโอที่ออกมาใหม่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับ ครับจากผมศักดิ์สิทธิ์ ภูมิประเทศครับสวัสดีครับ